มื้อนี้พาชมสวนคุณยายหน่อย ยายหน่อยกำลังลกหญ้า ถอนหญ้าให้ผักหอมแบ่ง คุณยาย พาเบิ่งผักเพิ่น เดี๋ยวก่อนมาถ่ายเพิ่นบง เพิ่นกำลังบงพี่น้อง มามื้อนี้งามแล้ว
อันนั้นก็ประมาณอาทิตย์กว่า ผักกาดก็สิออกดอกก็ได้ เพราะว่าเฮาปลูกกินดอกมันเด้
อันนี้ผักกระจ้อนบ่ยายหน่อย
ผักกระจ้อน ผักกระจ้อน ผักกาดดอกนะ
อันนี้ผักกาดดอก กาดกระจ้อนบ้านเฮาเอิ้นเนาะ กาดดอก
บ้านเฮา
พุ่นนะ เด็ดเท่าใดออกดอก ยายแล้วว่า แล้ว โอ้ ผักบุ้งก็งาม ยายหน่อย เบิ่งสวนยาย นั่นน่ะ กำลังงาม กำลังสิออกดอก นี่กำลังงามเขียว เพิ่นพี่น้อง คลิปก่อนมา มาเบิ่งเพิ่นปลูกเพิ่นบงพอดีเด้ บัดนี้มาเที่ยวนี้งามแล้วพุ่นน่ะ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปคืองามไวแท้เนาะยายหน่อยเนาะ
เอาไว้อยู่ได้ขี้ดินไหม
เออ บ่ทัก
ดินบ่เคยปลูกหยังจักเทื่อ เอาผักมาใส่หลงงาม ดอกไม้ทั้งหลังก็งามเด้หั่นน่ะ
เออ แม่ตาสะอ่อน อยู่ซี่ลาว อันนี้ก็ซี่หอมนี่ โอ้ย ใหญ่ไว้ <laughs> เลาะสวนผักกับปลูกดอกไม้พร้อม แซมสวนผักพี่น้อง งามงาม ดอกไม้ก็ปลูกพร้อมผักก็ยายเห็นบ่ พูนยาย แล้วปลูกดอกไม้ใส่กับสวนผักเรา มุมสวนผักเป็นดอกไม้ ขนาดนี้กำลังสิออกดอกยายหน่อย
30 มื้อนี่สิออกดอก ดอกไม้
ดอกไม้นะ เนี่ย บักแตงก็ออกแล้ว บักแตงเพิ่นปลูกใส่อัน กับบักอันนี้ตัวนี้ กับบักอือตัวนี้แม่ยายหน่อย ปลูกใส่ฟักทองบ่
เออ มันเป็นหลุมมันหั่น ก็เลยเอาใส่หั่น ปลูกผสมกันไว้ ปลูกเล่น เฮ็ดจังไดก็ได้กินหยังก็กินจังซี้นะ
อันนี้เป็นฟักทองพี่น้อง อันนี้เป็นฟักทอง อันนี้เป็นแตงกวา เพิ่นปลูกใส่หลุมเดียวกันไว้นี่ ออกดอกแล้วนี่ กำลังงามเนาะ ฟักทองกับบักแตงปลูกใส่หลุมเดียวกัน
หมากน้อยนะ กำลังเป็นหมากน้อย บ่ทันได้ คิดว่ามันสิขึ้นย่างโดนก็สิบ่เกิน 3 อาทิตย์นี่บ่
โอ้ย ออก
เอาใส่รุ่นบักอือแหม มันเป็นหมากเป็นดอกดก
เออ ออกหมากแล้ว
อันซื้อมา อันซื้อเล่นมา อันซองละ 10 บาทนะ
ก็ได้กินย้อนได้ละ ปลูกข้างเฮือนซื้อกันเลยเนาะยาย
ข้างเฮือนเฮ็ดเล่น นั่งซื่อๆ ก็คิดพ้อก็เฮ็ดไปซะแล้ว
เห็นไหม เป็นหมากน้อยตั้งว่าหลาย ปลูกใส่กับบักอือเนาะ บักอือก็งามอยู่เด้อเนาะ ปลูกใส่กันเนาะยาย
เออ บักอือมันกำลังแตกแล้วก็แล้ว
เนี่ย มันใส่พุ่มเดียวกันนี่พี่น้อง อันนี้บักฟักทองเนี่ย ฟักทองบักอือ อันนี้เป็นบักแตงกวา เพิ่นเอาใส่หลุมเดียวกันเลยนี่
บ่มีผู้กุนหลุมให้ เห็นแต่หลุมว่างนี่หั่นก็เอาสับลงหั่น
คือดีแท้เนาะ ขนาดบักอือ อือกำลังงาม โอ้ ปลูกข้างเฮือนก็ได้กินด้วย ยายหน่อย ปลูกข้างบ้านก็ได้กินได้พี่น้อง ออกดอกแล้ว นี่ทางนี้บักถั่วก็งามตอนนี้
บักถั่วใส่ฝุ่นขี้ควายซื่อก็งามเนาะ
ใส่ฝุ่นขี้ควาย ฝุ่นคอกธรรมดาเนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเนาะ
ธรรมดา
ก็งามแท้เนาะ
จะปลูก
เนี่ย บักถั่วใส่ปุ๋ยคอกซื่อๆ ยาย โอ้ งามไว งามไว คันปลูกอยู่เดิ่นบ้านซื่อๆ ได้พี่น้องนี่ มันน่ะงาม นี่ทางนี้บักอือ บักอือ บักแตงแล้วนี่ เพิ่นน่ะดอกบักแตง ดอกแตงกวา
แป๊บนึง จะโดนโดนดอกกระเซ้า ห่านกันเนาะทุกคน
แตงกวา อันนี้บักอือเพิ่นปลูกใส่หลุมเดียวกัน สวนผัก
แม่ได้รถคันงาม โอ้ย ลูกหลานเอ้ย บ่มีหยังสิดีท้อว่าซั่นดอก
ยายเพิ่นถอนหญ้า
ลูกสติ๊กแต่หน่อย
เนี่ยมันบ่เกิดเนี่ยหอมเนี่ย
เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ค่ะ ก็ฝากกดติดตามช่องแม่ฉลองกับนางฟ้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ค่ะ ก็ฝากติดตามช่องแม่ฉลองกับนางฟ้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ